สบายดีเจ้าเรืออะไรนั่นโอ้โหโอ้ my god no no
สวยงามหลายจ้ะ
บายบายขอให้โชคดีนะคะเที่ยวให้สนุกนะคะ สบายดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องสาวแพเห็นเรือลากอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเรือลำบากตุกใหญ่โตๆเลยนะทุกคน โอ้ โอ้ยได้เบิ่งอีกแล้วตอนแรกคิดว่าสิบ่เห็นนะพ่อแม่พี่น้องพูนกำลังมาเลยจ้าพูน พูนนะคะทุกคนอาจจะไม่เห็นนะทุกคนเนื่องจากว่าแสงมันขาวเกินไปนะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะเนื่องจากว่าโทรศัพท์สาวแพรนะทุกคนแบตมันใกล้จะเบิดแล้วมันก็เลยไม่ค่อยสว่างนู่นทุกคนเห็นบ่ข้างล่างสาวแพรดำๆนะมาแล้วพ่อแม่พี่น้องโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเบิ่งเรือละเฮ้ยมาเบิ่งเรือละ มาพี่มาพี่ มัน <laughs> โอ้ลำนี่ใหญ่ขนาดเลย โอ้
ให้อาหารปลาแล้วพี่น้อง
มาเบิ่งเรือใหญ่มาให้ให้อาหารป้าแล้วมาเบิ่งเรือใหญ่เร็ว
มาเรือหน่อยลากเรือใหญ่ลาก
เออ มันหลากอีหยังละบัดนี้ เรือหน่อยหลากเรือใหญ่ลากสินค้าเปล่าวะ ลากเขาหรือเปล่าหรือว่าลากแฮลากสาย โอ้งงนะทุกคนคือ สุดยอดนะมาเที่ยวประเทศไทยย่ำได้นี่บอกเลยว่า เหตุให้ตื่นเต้นทุกครั้งเลยพ่อแม่พี่น้องว่าจะไปไซกันแล้วแต่เนาะมาทานน้ำนนหรือว่ามาไซกันแล้วแต่นะทุกคนคือแบบมันสุดยอดนะมันคุ้มค่ากับการที่เราได้มาเที่ยวนะพ่อแม่พี่น้องนี่แหละเนาะข้อดีของได้มาทำงานอยู่ประเทศไทยนะพ่อแม่พี่น้องเฮาสื่อสารกันหูเรื่องและกะการไปมาสะดวกสบายเนาะพ่อแม่พี่น้องและ สิ่งที่ดีที่สุดคือ ของกินพ่อแม่พี่น้องของกินเป็นอาหารที่แบบ เป็น เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่สำหรับสาวแพรนะนะทุกคนคือมีของกินที่หลากหลายนะทุกคนแล้วก็บ่แพงเกินไปแล้วก็บ่ถือเกินไปนะทุกคนในการที่แบบว่าเออค่าแห้งของเฮารับไหวนะทุกคนโอเคพ่อแม่พี่น้องเรือลากก็ใกล้จะเข้ามาหอดสาวแพรทุกที่แล้วนะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสาวแพรจะให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อขอบคุณประเทศไทยขอบคุณเมืองไทยแล้วก็ขอบคุณคนไทยทุกๆคนเด้อจ้าเด้อที่สร้างสถานที่สวยๆงามๆเนาะแล้วก็แรงงานต่างดาวทุกคนเลยจ้าที่เพิ่นเข้ามาเนาะทำงานในประเทศไทยนะทุกคนเฮ็ดให้แบบว่าเออมีสถานที่สวยงามๆเนาะเบื้องหลังก็คือคนที่แบบว่า ออกแบบหรือว่าผู้ที่อ่าซอยก่อสร้างหรือว่าหลักๆก็คือแรงงานทั่วไปนั่นเองนะทุกคนขอขอบคุณโลกใบนี้ที่มอบแต่สิ่งดีๆให้กับผู้หญิงคนหนึ่งธรรมดานะคะทุกคนได้มาเห็นสิ่งแวดล้อมที่สวยงามและก็ บ่สวยงามนะคนแต่ว่าเราเลือกจะจำแต่สิ่งที่สวยๆงามๆนะพ่อแม่พี่น้องโอเคจ้า ไปเบิ่งกันเลยนะคะทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวแพรด้วยเด้อ โห มันบ่ค่อยเห็นนะมันเมื่อด นี่นะทุกคนบอกเลยว่าเจ๋งมากสุดยอดโอ้พระเจ้าจอร์จนายยอดมากโอ้ ซิรี ซิรีช่วยบอกฉันทีว่าทำไมมัน เออซิรีช่วยฉันด้วย ฉันลากงงมันตึ๊บเลยอู้ เรืออะไรน่ะเรือพระเจ้าจอร์จโอ้พระเจ้าจอร์จ โอ้ มาชมเรือนี่ก็มีความสุขมากเลย โอ้ยพ่อแม่พี่น้องดูสิโอ้ จอดูจอพระเจ้าเรืออะไรนั่นโอ้โหโอ้ my god no no
สวยงามหลายจ้ะ
bye bye ขอให้โชคดีนะคะเที่ยวให้สนุกนะคะ
อยากให้เบิ่งอีหลีนะเนี่ย
โอ้ยมันยอดมากเลยโอ้พระเจ้าจอร์จนายยอดมากอยากจะมีบุญวาสนาได้นั่งจังเลยเรือยอชต์หรือเรืออะไรเนี่ยไม่รู้เลย bye bye นะ bye bye โอ้ โหพ่อแม่พี่น้องสาวแพรได้เห็นเต็มหูเต็มตากับบังเอิญนี่แล้ว โอ้ยเป็นจะได้ยิ่งลี่ตื่นเต้นบ่ โอ้ตื่นเต้นสุดยอดเลย
มาครั้งแรกเลย
โอ้ยครั้งแรกเลยบ่ โอ้ยน้องบัวนี่บอกว่าครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องนะคะยินดีด้วยนะบัวลี เพราะว่าพี่แพรก็มาหลายเทือแล้วแต่ว่าเทือนี้เป็นเทือที่แบบว่าตื่นเต้นอลังการมากนะทุกคนเพราะว่าได้เห็นแบบว่าใกล้ๆเลยนะทุกคนได้เห็นเต็มตาแบบชัดเจนเนาะ โห มีคลื่นด้วย คุณ โยกเอกโยกเอกนะพ่อแม่พี่น้องนะ นี่เลยทุกคนคือมันมืดอ่ะมันไม่ค่อยสว่างอ่ะนะทุกคนนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ นี่นะทุกคนคือเนี่ยเลยเยี่ยมมากพระเจ้าจอร์จนายยอดมากนะทุกคน โอ้โห การเที่ยวครั้งนี้มันคุ้มสุดยอดมันคุ้มแหงขนาดเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะโอ้โห bye bye นะสินค้า bye bye นะ เออสาวแพรก็คุยกับสินค้าแล้วนะทุกคนคือเรามีความสุขอะเนาะ ก็อยากจะบอกว่ามันมีความสุขมากนะทุกคนขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่เห็นแบบนี้นะทุกคนเอ้ย นี่นะ อันนี้ในระยะไกลเลยจ้า โน่นเรือยอชต์ของสะแพก็ไปแล้วนะทุกคนไปโน่นแล้วไปเรื่อยๆแล้ว โอเคจะพ่อแม่พี่น้องสะแพใช้เบื้องเบื้องหลัง <laughs> เบื้องหลังของการ ไหนอะแอลกอฮอล์อะ กินน้ำให้หมดด้วยนะพวกเธอ <laughs> นี่กรุณากินน้ำให้ด้วย <laughs> อันนี้มันหนักมากเลยสเปสเปหิ้วแล้วสเปก็ถ่ายอุ้ยมันอะไรเยอะแยะเนี่ย มีข้าวเหนียวด้วยเนี่ย มีน้ำด้วยนะทุกคนเนี่ย ขอบอกเลยว่าน้ำเยอะแยะน้องบัวนีซื้อมาฝาก ไม่รู้ของใครเป็นของใครอ่ะผู้ชาย <laughs> นี่นะทุกคนกว่าจะได้แต่ละช็อตนะ มันไม่ได้เรื่องง่ายนะ นี่นะ <laughs> เออ เอา ยูทูบเบอร์นะ <laughs> อืม โอ้ยนั่งยองยอไล่กับปวดถ่ายบัดน <laughs> นั่งยองย่อเยอะก็ปวดอึแล้วทุกคนนะคะ ขอโทษด้วยนะคะทุกคนที่พูดจา เริ่มจะเลอะเทอะไปหมดละ จำนวนผู้โดยสารแปดสิบคนอ้าวพวกคุณจะไปไหนแล้วเนี่ย อืม ทุกคนคือบอกได้เลยว่า ทั้งหมดนี้ไม่มีใครเลยนะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่านี่เป็นเวลาที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน กี่โมง เพราะว่านี่เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบสามนาที
เดี๋ยวจะจัดจัดสิบสอง
มันเป็นเป็นเวลาเที่ยงเลยไม่มีใครมา เพราะว่ามันแดดมาก มีแต่เราสามคนพี่น้องนะทุกคน ทุกคนสาวแพรก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแฮงขนาดนะทุกคน ขอบคุณประเทศไทย ขอบคุณเมืองไทยเด้อแล้วก็ขอบคุณสถานที่สวยๆงามๆหรือว่าทุกคนแฮงเนาะทุกคนทุกประสบการณ์เรื่องราวในชีวิตนะทุกคนนี่แหละในการเหตุงานนะพ่อแม่พี่น้องนอกจากที่เฮาเหตุงานมาอ่ะอย่างหนักหน่วงนะทุกคนคือเราก็ตั้งใจทำงานเนาะทุกคนรางวัลของเราก็คือ ได้มาเที่ยวส้มเนาะทุกคนสถานที่สวยๆงามๆนะทุกคนในประเทศไทยในเมืองไทยนะก่อนอื่นเราต้องขอบคุณเนาะอ่า เอฟ ซี ทุกคนที่เขามาติดตามเป็นกำลังแห่งใจสะแพเด้อถ้าบ่มี เอฟ ซี ก็คือสิบ่มีสะแพในมื้อนี้วันนี้เนาะปัจจัยหลักนะทุกคนหรือว่าเหตุผลสำคัญที่สาวแพได้มีโอกาสได้มาเที่ยวสถานที่งามๆสถานที่ต่างๆนะพ่อแม่พี่น้องก็เพราะว่า เอฟ ซี เนาะเพราะว่าสาวแพก็อยากให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งสถานที่สวยๆงามๆคือกันสิบ่ได้เบื่อสาวแพนะทุกคนและในกรณีนี้มันก็เฮ็ดให้สาวแพมีความสุขทุกคนนะความสุขสิ่งที่สาวแพได้รับเนาะสาวแพก็ขอเก็บไว้ในใจที่ระลึกและส่วนหนึ่งก็สาวแพก็อยากขอเผยแพร่แนะนำอ่าแล้วก็บอกพ่อแม่พี่น้องเนาะทุกคนให้มาเที่ยวเบิ่งนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องนะคะขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณประเทศไทยขอบคุณเมืองไทยแล้วก็ขอบคุณคนที่อยู่เบื้องหลังเนาะแรงงานต่างด้าวทุกๆคนทุกๆท่านนะคนที่ได้จัด สถานที่สวยๆงามๆเนาะทุกคนแล้วก็ อ่ะบอกง่ายคือขอบคุณโลกใบนี้แหละทุกคนนะคะขอบคุณทุกอย่างเลยนะทุกคนนะคะคือมันมีความสุขอ่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะบอกเลยว่า สาวแพรมาเถื่อท่าน้ำนนท์ครั้งใดทุกคนก็จะเกิดความสุขและความประทับใจนะ ท่าน้ำนนท์นะทุกคนนะคะ ในรอบ สมัยแต่ก่อนเนาะที่สาวแพรเฮ็ดงานนะทุกคนงานโรงงานสาวแพรจะมาบ่อยขนาดเนาะ มาเกือบ เออเดือนละสองครั้งเพราะว่าสาวแพรหยุดงานสองอาทิตย์หยุดครั้งหนึ่งเนาะทุกคนสาวแพรก็จะมามากอาจจะชมวิวแบบนี้แหละแต่อาจจะย้อนไปสมัยตรงนู้นสองพันปีสองพันสิบนะทุกคนสถานการณ์มันก็ยังแบบว่าจะคึกคืนกว่านี้เนาะมันบ่มีโรคมีภัยยังนะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าตรงนี้ก็ยังเงียบสงบเหมือนเดิม ก็ยังภาคภูมิใจแล้วก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมนะทุกคนนะคะ โอเคนะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้นะสาวแพรกับบ่มีหยังหลายนะทุกคนต้องอื่นกับต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาติดตามเป็นกำลังแรงใจสาวแพรนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่ต้องพลาดทุกคลิปของสาวแพรที่สาวแพรจะเอาลงให้พ่อแม่พี่น้องในเบิ่งนะจ๊ะไปแล้วสบายดีสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ